สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน dashboard ป301 นะครับ แล้วก็ เราจะเอาประโยชน์จากการกรอกข้อมูลตรงนี้เนี่ย มาใช้ยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ จากตัวอย่างตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวอย่าง dashboard ที่ทางฝั่งท่านรองสามารถมอนิเตอร์ได้นะครับ ก็จะมีภาพรวมงานตกค้างของทางนครหลวงนะครับ ตัวนี้จะเป็น checklist นะครับ ตัวนี้จะเป็น ภาพรวมงานตกค้าง โดยแยกปน1ปน2ปน3ปน4นะครับ ข้อมูลจะเป็นตามนี้ อันนี้ก็จะเป็นมิติของงานตกค้าง อันนี้จะเป็นมิติของ ปริมาณงานนำจ่ายนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นมิติป301 สถิติทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่เวลาที่เริ่มงานนะครับ ออกจ่ายเที่ยว 1 เที่ยว 2 กลับถึงเที่ยว 1 เที่ยว 2 ปริมาณงานชิ้นเล็กเท่าไหร่ ชิ้นใหญ่เท่าไหร่ จุดจ่ายเท่าไหร่ งานตกค้างเท่าไหร่ เลขไมล์เท่าไหร่ จะถูกจัดเก็บไว้ในนี้นะครับ ก็จะ แบ่งมาให้เป็นปน1 2 3 4 นะครับผม โดยที่ท่านรองเนี่ยจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้า เป็นตัว dashboard ของฝั่งปนเนี่ยก็จะเห็นเฉพาะแค่ 3 มิติในฝั่งของปนตัวเองเท่านั้นนะครับ มี มิติงานตกค้าง มีมิติของชิ้นงาน แล้วก็ มิติสถิติภาพรวมป301 ของปนตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับว่าที่ทำการสามารถดูอะไรได้บ้าง ท่านรองสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับ เจาะลึกถึงระดับไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกนะครับ ผมจะเข้ามาที่รายงานป301 ประจำวันนะครับ ตัวนี้จะเห็นเฉพาะท่านรองเท่านั้นนะครับ โดยที่ หน้า dashboard ตัวนี้เนี่ยค่า default ของมันเนี่ยจะ แสดงผลทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่มีการจัดเก็บสถิติป301 มา โดยเมื่อ คลิกเข้ามานะครับ ฟิลเตอร์ช่วงวันเนี่ยค่า default ของตัว dashboard ตัวนี้เนี่ย จะ เลือกให้ทั้งหมดเลย ตั้งแต่มีการกรอกมานะครับ โดยเรียงลำดับจาก วันที่ล่าสุด ไปยังวันที่เก่าสุด ซึ่งจากมิติตัวนี้เนี่ยจะมีการจัดเก็บสถิติข้อมูลตั้งแต่เดือนพฤษภา เดือนเมษา เดือนมีนา กุมภาและมกรานะครับ จากตัวอย่างอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างที่ได้มีการทดลองกรอกข้อมูลเข้ามานะครับ หน้านี้ก็จะแสดงผลให้ทั้งหมดเลยปน1 2 3 4 แยกประเภทชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ให้นะครับ มีภาพรวมให้ มีภาพรวมทั้งนครหลวงให้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็แจ้งประเภทบริการที่มีการตกค้างให้นะครับ นอกจาก จะแสดงภาพรวมทั้งหมดที่มีการเก็บข้อมูลมานะครับ ยังสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ฟิลเตอร์ช่วงเดือนได้ ถ้าผมเลือกเดือนเมษานะครับ ผมก็จะติ๊กถูกออกนะครับ แล้วก็คีย์เดือนเมษาเข้าไป เลือกเฉพาะเดือนเมษา เดือนเมษาก็จะแสดงผลมาให้นะครับ เป็นช่วงรายเดือน ถ้าผมไม่เอาเดือนเมษาล่ะ ผมเอาเดือนมีนา ผมก็คีย์เดือนมีนาเข้าไป แล้วก็ติ๊กเลือกเฉพาะเดือนมีนานะครับ ตัว dashboard ก็จะแสดงผลภาพรวมเดือนมีนาตกค้างให้ เช่นเดียวกัน ผมไม่เอาทั้งเดือน ผมไม่เอาทั้งหมด แต่ผมจะเอาเฉพาะของวันที่ 28 ผมก็เลือกเฉพาะวันที่ 28 ระบบก็จะประมวลผลมาให้ว่าวันที่ 28 1 2 3 4 มีตกค้างเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ฟิลเตอร์ดู ถ้าฟิลเตอร์ทั้งหมด คือทั้งหมดเลยที่มีการกรอกมานะครับ ถ้าเราเอาฟิลเตอร์ออก คีย์เดือนเข้าไป เราก็จะได้มิติช่วงเดือน ถ้าเราไม่เอาช่วงเดือน เราจะเอาเป็นช่วงวัน เราก็ติ๊กถูกทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็ กลับมาเลือกช่วงวัน dashboard จะแสดงผลให้นะครับ ก็เท่ากับว่ารายงานตัวนี้เนี่ยสามารถดูเก็บสถิติ ทุกช่วง แยกเป็นรายเดือน แยกเป็นรายวันให้นะครับผม ในส่วนต่อมาครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ checklist ที่ทำการที่ยังไม่ส่งรายงานนะครับ อย่างที่บอกว่าตัว dashboard เนี่ย มันจะค่า default มันเนี่ย มันจะเลือกให้ทุกช่วงวันก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะมอนิเตอร์ เป็นรายวัน เช่น อย่างวันนี้ที่ผมถ่ายทำวิดีโอเนี่ยจะเป็นวันที่ 30 นะครับ ผมอยากจะดู งานของวันที่ 29 ก็ฟิลเตอร์เฉพาะวันที่ 29 ระบบก็จะแยกมาให้เลยปน1ปน2ปน3ปน4แต่ละที่มีด้านจ่ายเท่าไหร่นะครับ มีส่งรายงานแล้วเท่าไหร่ ยังไม่ครบอีกเท่าไหร่ ส่วนตัวที่ขีดไว้เนี่ย คือยังไม่มีการส่งรายงานเข้ามานะครับ ยังไม่มีการกรอก Google Form เข้ามานะครับ ก็ท่านรองสามารถติดตามจากปน1 2 3 4 ได้ว่าเอ้ยท่านแต่ละที่ยัง มีการส่งข้อมูลไม่ครบนะครับ หรือที่ใดบ้างที่ยังไม่มีการส่งข้อมูลนะครับ สรุป dashboard จากตัวนี้เนี่ย ดูได้ ทุกช่วงวัน ดูได้ทุกช่วงเดือนเช่นเดียวกัน หรือดูได้เป็นรายวันนะครับ สามารถมามอนิเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดไปนะครับ ท่านรองสามารถมามอนิเตอร์มิติงานตกค้าง แยกรายปน.ได้ปน. 1 2 3 4เนี่ย ท่านรองสามารถมามอนิเตอร์ผ่านตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นของปน2นะครับเพราะว่าปน2นี่มีการ ทดลองกรอกข้อมูลเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ใน dashboard ตัวนี้ครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าค่า default เนี่ย มันจะเลือกให้ทุกช่วงวันที่มีการกรอกข้อมูลเข้ามานะครับโดยเรียงจากล่าสุดไปเก่าสุดนะครับจากมิติข้อมูลจะมีข้อมูลของเมษา มีนาแล้วก็กุมภานะครับ จะมีชาร์ตเป็นประจำวันให้นะครับสามารถเทียบได้นะครับ แต่ละวันมีอัตราเพิ่มลดแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับส่วนทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นชาร์ตสรุปรายเดือนให้นะครับ เช่น ในนี้มีมิติของเดือนเมษามีนา แล้วก็กุมภานะครับสามารถเอามา วิเคราะห์มาประเมินได้ว่าเอ้ยทำไมเดือน มีนา ถึงมีงานตกค้างมากกว่าเดือนกุมภาเกิดขึ้นจากที่ไหนสาเหตุอะไรนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเห็นมิติ อันนี้จากฟิลเตอร์เนี่ยจะเป็นการ แสดงผล ข้อมูล ทุกวันเลยที่มีการกรอกข้อมูลมานะครับ ก็จะแยกเป็นประเภทบริการเรียงตามสี เมื่อเอาเมาส์เลื่อนเข้ามานะครับก็จะ เห็นรายละเอียดนะครับว่าปน.ปทุมมีตกค้างอยู่648ชิ้นเป็น 86.4% นะครับ โดยที่ชาร์ตตัวนี้เนี่ยจะเรียงลำดับจากมากไปน้อยให้นะครับอันนี้เป็นปทุมถ้าเป็น AO ล่ะ AO จะเป็นคลองจันทน์นะครับ ถ้าเป็น EMS ล่ะ EMS เป็นคลองจันทน์เช่นเดียวกันนะครับเรียงตามสีให้เลยนะครับเมื่อเลื่อนมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นการแสดงรายละเอียดปน.ที่ทำการในปน.1นะครับว่า คลองหลวงปทุมคลองจันทน์มีนบุรีเนี่ยมีงานตกค้างชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เท่าไหร่ จะมีสรุปงานตกค้างให้นะครับ แล้วก็จะมี checklist ให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของงานตกค้าง เดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นมาด้านบนก่อนนะครับ มิติตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นมิติ ที่เราจัดเก็บมา ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราอยากจะมอนิเตอร์เป็นช่วงวันของวันที่ 29 เท่านั้นเนี่ย เราเลือกวันที่ 29 นะครับ ระบบจะประมวลผลมาให้เลย ไม่มีตกค้าง RPV ไม่มี จะมีตกค้างที่ปทุมนะครับ LCAO แล้วก็ EMS ที่ลำลูกกา เลื่อนมาด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ จากด้านบนเนี่ยแสดงผลในรูปแบบของชาร์ตแบบพายนะครับ ด้านล่างจะแสดงผลในรูปแบบของสถิติที่เป็นตัวเลขละ เป็นตารางมาให้เลยนะครับ ว่ามีปทุมตกค้างเท่าไหร่ ลำลูกกาตกค้างเท่าไหร่ ส่วนสามโคกเนี่ยไม่มี นะครับ ข้อมูลก็จะเป็นเฉพาะของวันที่ 29 เท่านั้น อันนี้เป็น checklist นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีเจาะลึกลงมาอีกในเรื่องของรายละเอียดงานตกค้าง ซึ่งจะแตกต่างกับด้านบน ด้านบนเนี่ยจะเป็น ที่ทำการภาพรวมนะครับ จะไม่เห็นด้านจ่าย แต่เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ย ถ้าเลื่อนลงมาปุ๊บ ค่า default ของมันอย่างที่บอกว่ามันจะแสดงผลให้ ทุกช่วงวันที่มีการกรอกนะครับ ถ้าอยากจะ ดูเป็นเดือน ติ๊กถูกออก พิมพ์เดือนเข้าไป นะครับ อันนี้จะเป็นการเลือกทุกช่วง เลือกทั้งเดือนของเดือนมีนา นะครับ ก็ ท่านเขตเนี่ยสามารถมามอนิเตอร์ดู เดือนมีนา ในที่ทำการ สังกัดของตัวเองได้นะครับ ว่า มีชิ้นงานตกค้าง จากด้านไหนบ้าง จากที่ทำการใดบ้าง นะครับ จะมียอดรวมให้นะครับ ท่านเขตสามารถมามอนิเตอร์ผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผม ทีนี้ นอกจากท่านเขต มามอนิเตอร์ดูได้แล้วเนี่ย หัวหน้าที่ทำการหรือหัวหน้า DB สามารถมามอนิเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างที่บอกว่าตอนนี้ ตัวฟิลเตอร์ของเราเนี่ยเลือกเฉพาะเดือนมีนานะครับ ถ้าผมเลือก สามโคก ผมเป็นหนปนสามโคก ผมจะเลือกทุกช่วงวันของเดือนมีนานะครับ เลือกปนสามโคก จะเห็นชิ้นงานตกค้างของปนสามโคกเลยว่าปนสามโคกมีชิ้นงานตกค้าง จากด้านไหนบ้าง จาก DB ไหนบ้าง ยอดรวมเท่าไหร่บ้าง จะสรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ เช่นเดียวกันถ้าผมเป็นหัวหน้า DB ที่สามโคก ผมสามารถมาเลือก DB ของตัวเองได้ นะครับว่า ผมอยากมอนิเตอร์ DB 1 DB 2 DB 3 DB 4 ทีนี้จากตัวอย่างเนี่ยมันจะมีการกรอกข้อมูลเข้ามาแค่ DB 1 นะครับ ถ้ามีการกรอกข้อมูลครบจริงๆเนี่ยสามารถมองเห็นทุก DB เลยนะครับจากตัวอย่าง จะมี DB 1 นะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลของ DB 1 ว่า DB 1 มีเจ้าหน้าที่ ที่มีงานตกค้างเนี่ยจากใครบ้างนะครับ เราจะเห็นเลย นะครับ สุดท้ายแล้วถ้าหัวหน้า DB อยากรู้รายละเอียดลงไปถึงด้านจ่าย สามารถเลือกได้นะครับว่าด้านจ่าย ทั้งเดือน ด้าน 8 มีกี่ชิ้น ด้าน 6 มีกี่ชิ้น ด้าน 4 มีกี่ชิ้น ด้าน 3 มีกี่ชิ้น นะครับ ตัวรายงานจะสรุปผลมาให้ ทีนี้ ข้อมูลที่ขึ้นมาแค่รายการเดียวเนี่ยเนื่องจากมันเป็นข้อมูลที่อยู่ในช่วงของการทดลองกรอกนะครับมิติข้อมูลมันเลยยังขึ้นมาไม่ครบแต่ผมจะยกตัวอย่างของด้าน 13 แล้วกัน ด้าน 13 เนี่ยมีการกรอกข้อมูลเข้ามา 2 วันนะครับ มันก็เลยขึ้นมาให้ นะครับว่ามีข้อมูลที่ ตกค้างด้าน 13 2 วันเนี่ยมีหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ทีนี้ รายละเอียดจากตัวนี้ครับก็ จะมีลงรายละเอียดให้ถึง user นะครับ ทีนี้ user เนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่ามันเป็น user คนเดียวกันเพียงแต่ว่าตอนกรอกข้อมูลเนี่ย ติดในเรื่องของอักขระ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยว ในโอกาสต่อไปเนี่ยผมจะแปลงข้อมูลให้มันเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะครับ จะได้ไม่เกิดความสับสนนะครับ ก็จะเห็นมิติ อะไรบ้าง จะเห็นมิติทั้งเดือนของปนสามโคก DB1 ด้านที่เท่าไหร่นะครับ user อะไรจะเห็นหมดเลย นะครับอ่ะผมรีเซ็ตใหม่ ผมรีเซ็ตข้อมูลใหม่ อันนี้เนี่ยปน1ท่านฝ่ายเนี่ยสามารถมามอนิเตอร์ดูได้ ตั้งแต่เริ่มมีการจัดเก็บ Google Form มา มีงานตกค้างอยู่เท่าไหร่ นะครับ ถ้าเราไม่ฟิลเตอร์เลยนะครับ ก็จะเป็นการแสดงผลตั้งแต่เริ่มมีการจัดเก็บ ถ้าเรา ฟิลเตอร์เฉพาะเดือน นะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลเดือนมาให้นะครับ ทุกที่ทำการ ถ้าเราลงรายละเอียดไปหมด ลึกมากไปกว่านั้น ก็ สามารถมอนิเตอร์ดูที่ทำการได้ หัวหน้าดูได้นะครับ หัวหน้า DB ดูได้ ด้านจ่ายเองก็ดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นมิติตรงนี้ จะครบและครอบคลุมนะครับ ให้ทุกมิติเลย นะครับ สรุปอีกทีนะครับ รายละเอียดงานตกค้างตัวนี้เนี่ยสามารถดูได้ ตั้งแต่เริ่มกรอก สามารถดูได้เป็นช่วงเดือน สามารถดูได้เป็นช่วงวัน โดย สามารถเลือกที่ทำการของตัวเอง หรือว่าเลือกทุกที่ทำการ ถ้าเลือกที่ทำการของตัวเอง ก็จะเป็นลงลึกในระดับหัวหน้าที่ทำการนะครับ ถ้าเลือกที่ทำการแล้ว หัวหน้า DB ก็สามารถลงลึกถึงระดับ DB ของตัวเองได้ สามารถลงลึกถึงระดับ ด้านจ่ายได้ และสุดท้ายแล้วสามารถลงลึกได้ถึงระดับ User ได้นะครับ ข้อมูลจะขึ้นมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ งานตกค้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ จากตัวอย่างเนี่ยจะเป็นมิติ ปริมาณงานนำจ่ายของปน2ละ นะครับ เช่นเดียวกันตัวแผนภูมิเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นะครับ จะมีการจัดเก็บสถิติตั้งแต่เริ่มมานะครับ ถ้าอยากจะดูของวันที่ 28 มีชิ้นงานนำจ่ายเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เป็นชิ้นงานตกค้าง ตอนนี้เป็นชิ้นงานนำจ่ายแล้ว จะเห็นเลยว่ามีชิ้นงานนำจ่ายที่เข้ามาปน2เนี่ยชิ้นเล็กเท่าไหร่ ชิ้นใหญ่เท่าไหร่ นะครับ RPVCE เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ด้านขวามือจะเป็นการเปรียบเทียบให้ ในภาพสรุปช่วงเดือนนะครับ อันนี้เป็นช่วงวัน อันนี้เป็นช่วงเดือน เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ ก็ จะเห็นมิติเลยว่าปนสามโคก ปนสามโคกมี ปริมาณงาน DB1 เท่าไหร่ จากด้านอะไรบ้าง จาก user อะไรบ้าง ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ RPV EMS COD รวมเท่าไหร่นะครับ จะมี รายละเอียดขึ้นให้ มีภาพรวมสรุปด้านล่างให้นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าอยากจะฟิลเตอร์แบบเจาะลึกนะครับ ก็ สามารถมา ฟิลเตอร์เอาเป็นเฉพาะ ช่วงเดือน ระบบจะประมวลผลให้นะครับว่า ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย สามโคกมีชิ้นงาน รวมแล้วเท่าไหร่ ปทุมมีชิ้นงานรวมแล้วเท่าไหร่นะครับ จะสรุปให้เลย อันนี้ภาพรวมทั้งเขตนะครับ ถ้าเราไม่เลือกที่ทำการ แต่ถ้าอยากดูเป็นภาพรวมเฉพาะที่ทำการล่ะ อยากดูเฉพาะที่ทำการตัวเองเท่านั้นผมอยากดูเคบัว ระบบก็จะประมวลผลเฉพาะที่ทำการที่มีการกรอกข้อมูลมานะครับ ของปนจระเข้บัวให้นะครับ ถ้าผมอยากลึกลงมาอีกล่ะ ผมเป็นหัวหน้า DB ผมอยากรู้จังเลย โอ้โห DB ผม DB3 มีชิ้นงานเท่าไหร่นะครับ ระบบประมวลผลให้หมดเลย จะมีกี่ด้าน นะครับ ใน DB3 ระบบประมวลผลให้ มียอดรวมให้ด้านล่างนะครับ อยากเห็นมิติของด้านจ่ายทั้งเดือนนะครับ เข้าไปดูได้เช่นกัน ระบบก็จะประมวลผลให้ นะครับ ทีนี้ที่มันขึ้นมาแค่อันเดียวเนี่ย เพราะว่า เป็นช่วงของการทดลองกรอกนะครับ ถ้ามีการกรอกข้อมูลครบถ้วนทุกวัน ระบบจะประมวลผลให้ในเดือนมีนา ด้าน 10 ปนจระเข้บัว DB3 เนี่ย ขึ้นมาครบเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถ คลิกขวานะครับ ส่งออกเป็น Excel ได้ เราจะเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ย ไปวิเคราะห์ต่อได้เป็น Excel นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่เห็นมิติข้อมูลเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับ เป็น เดือนมีนาสามโคกแล้วกัน เดือนมีนาปนสามโคกปนสามโคก DB1 มีหลายด้านนะครับแต่ผมจะส่งออกเลย คลิกขวาส่งออกเป็น Excel นะครับตัว dashboard เนี่ยสามารถส่งออกข้อมูลเป็น Excel ให้ได้นะครับ ให้ ที่ทำการเนี่ยสามารถมา วิเคราะห์ สามารถดูข้อมูลตัวเองเห็นได้เลยนะครับว่า DB1 ด้านที่เท่าไหร่ User ที่เท่าไหร่ มีชิ้นงานเท่าไหร่นะครับ สามารถเอาข้อมูลเนี่ยมาบริหารจัดการต่อได้ในรูปแบบของ Excel นะครับ นี่คือประโยชน์จาก ตัว dashboard ที่มีให้แบบเจาะลึกนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ จะเป็นสถิติป301 นะครับที่เรามีการจัดเก็บมา ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า จากด้านบนเนี่ย จะมีมิติอะไรบ้าง จะมีมิติ งานตกค้าง จะมีมิติของ ปริมาณงานนำจ่ายนะครับ ชิ้นงาน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นมิติ ครบถ้วนเลย จะมีวันที่ทำงาน เวลาเริ่มงาน ออกจ่ายเที่ยว 1 เที่ยว 2 มีชิ้นงานเท่าไหร่ มีจุดจ่ายเท่าไหร่ มีงานตกค้างเท่าไหร่ เลขไมล์เท่าไหร่ ระยะทางเท่าไหร่ มันจะมาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเข้ามาเนี่ยจะยังไม่มีข้อมูล เพราะว่า ถ้า เราต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ เราอยากดูที่ทำการอะไร เราอยากดูสามโคก เลือกสามโคกนะครับ ถ้า เลือกสามโคกเสร็จ อย่างที่บอกถ้า เราจะเลือกเฉพาะ เดือน นะครับ เราก็เลือกเดือนที่เราต้องการ เดือนมีนา ถ้าเราไม่ฟิลเตอร์ DB เนี่ย มันจะแสดงผลให้ทุก DB เลยนะครับ ถ้ามีมากกว่า DB1 นะครับ ถ้าเราอยากจะมอนิเตอร์เฉพาะด้าน 13 เท่านั้น เราจะเห็นมิติข้อมูลของด้าน 13 ทั้งเดือนของปน.สามโคกนะครับ สุดท้ายแล้วคลิกขวา ส่งออกเลย นี่ครับข้อมูลทั้งหมดจะ มาให้ในรูปแบบ Excel นะครับ ท่านสามารถเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปบริหารจัดการไปมอนิเตอร์ดูได้ว่า พี่ณรงค์เดช วันที่ 25 26 27 27 28 29 เนี่ย มีชิ้นงานเท่าไหร่พี่ณรงค์เดชมาปฏิบัติงาน เมื่อไหร่มีจุดจ่ายเท่าไหร่มีชิ้นงานรวม เท่าไหร่นะครับ มีชิ้นงานตกค้างเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ณรงค์เดชมีงานตกค้างเนี่ย มันก็สามารถมาวิเคราะห์สาเหตุของงานตกค้างได้เช่นเดียวกันนะครับ จะมีให้ครบทุกมิติ ในตั้งแต่ข้อมูลที่เรากรอก Google Form เนี่ยจะมาอยู่ในนี้เลยนะครับเชื่อว่า ท่านฝ่ายแล้วก็ในส่วนของรป.เนี่ยสามารถเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ จะ พยายามพัฒนานะครับ เอาค่า PI มาใส่ให้นะครับเพื่อที่จะดูเกณฑ์ว่า แต่ละพี่ๆแต่ละท่านเนี่ย มีปริมาณงานที่เหมาะสมหรือว่าควรที่จะ เกลี่ยอัตรากำลังขอด้านจ่ายเพิ่มหรือยังไงนะครับเนี่ยเราสามารถมา มอนิเตอร์ดูตรงนี้ได้นะครับในส่วนของสถิติป301 นะครับ หวังว่าการทำ dashboard ครั้งนี้นะครับจะอำนวยความสะดวก ให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเห็น มิติถึงการทำงานของตัวเองได้อย่าง ครบถ้วนชัดเจนทุกมิติขอบคุณสำหรับการรับชมครับ